ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบเจ็ดนะครับ บรรยากาศหลังปางกับหน้าปางฝั่งรับแดดกับไม่ได้รับแดดนะครับ อันนี้ก็ฝั่งหลังปางนะครับ ก็จะเห็นลิงเยอะเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนั่งหลับกันนะครับ ลองเทียบกับชีวิตลิงตึกแล้วมันก็คนละแบบไปเลยนะครับ ลิงตึกนี่ดูต้องแบบดิ้นรนกว่ามากเลย ตรงนี้ก็ฉี่อยู่ นี่นะครับ แล้วก็ตรงพระพุทธรูป ฝั่งตะวันออกนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงสนามหญ้าเหล่านี้อีกนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามที่จะหาที่ไหนไม่ได้ ก็ที่พระปรางค์สามยอดเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยคือน้องลิงชอบมาเลียอะไรตรงปูนขาวๆนี่นะครับ ตรงตึกก็เลียอยู่เหมือนกัน ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง อ้วนมากเลยนะครับ แล้วก็มีลูกเกาะอยู่ น้องก็หลับตากินนมเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของพระปรางค์สามยอด ฝั่งที่โดนแดดนะครับ สี่โมงห้าสิบเอ็ดนาที ก็จะไม่มีลิงมานั่งอยู่นะครับ เพราะลิงเขาก็จะหลบแดดของเขานะครับ ตรงนี้ก็ชัดๆนะครับ ที่จะเห็นลิงตึก ตึกแถวฝั่งตรงข้ามพระปรางค์สามยอดนะครับ ก็จะเห็นลิงอยู่ในตึกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อยู่ตรงตามฟุตบาท โดยเฉพาะหลังนี้นะครับ เยอะมาก ที่น้องลิงจะออกมานั่งกันตอนเย็นๆนะครับ ในบ้านเนี่ยดูเลย ทั้งสี่ชั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยน้องลิงทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆด้วยนะครับ แม่อุ้มลูกอยู่ แล้วก็บนดาดฟ้าหลังนี้ด้วยนะครับ รวมถึงหลังนี้เหมือนกัน แต่หลังนี้จะมีคนอยู่นะครับ สภาพของลิงตึกลพบุรี ลักษณะพิเศษของลิงแสมนะครับ ลิงแสมก็คือเป็นลิงที่มีหางยาว เท่ากับ ลำตัวตัวเองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นความน่ารักของลิงแสม ก็เป็นลิงที่ธรรมชาติก็คือกินปูกินหอยตัวเล็กๆนะครับ ในธรรมชาติตอนนี้ไม่มีปูหรือหอยให้กินนะครับ ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวพระปรางค์สามยอดนะครับ